หากคุณกำลังเห็นคลิปนี้อยู่ค่ะ อย่าเพิ่งเลื่อนผ่าน ชีวิตของคุณวันนี้จะเป็นอย่างไร จะทำยังไงให้เรานั้นมีความสุขและประสบความสำเร็จในวันนี้ได้ เรื่องราวที่เกิดขึ้นวันนี้ของคุณ หลายๆคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ค่ะ อาจจะรู้สึกกังวลแล้วก็เรานั้นจะทำอะไรก็แล้วแต่ อยากคิด อยากจะเริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆ อยากจะทำอะไรใหม่ๆ ให้กับตัวเราเอง กำลังคิดหาทางว่าเราเนี่ยจะทำอะไรดี จะทำงานใหม่ๆ จะทำโปรเจกต์อะไร โดยเฉพาะธุรกิจใหม่ๆให้กับตัวเรา สิ่งนี้นัทมีคำตอบให้ในคลิปนี้ เรามาดูกันค่ะ ว่าโปรเจกต์ที่เรากำลังทำอยู่นั้น เราจะต้องเตรียมกำลังใจอย่างไร โอกาสที่เรากำลังไขว่คว้ามันอยู่ เราจะต้องมีกำลังใจอย่างไรที่จะทำให้งานนี้มันสำเร็จ คุณจะต้องเข้าใจตัวตนอย่างแท้จริงค่ะ ไม่คาดหวัง มันไม่ผิดหวังแน่ๆ แต่ในขณะเดียวกัน เราก็ต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจน และวางแผน วางงานให้ประสบความสำเร็จได้ตามเป้าหมายนั้น แค่เพียงเราเข้าใจตัวเราเองค่ะ ว่าเราทำสิ่งนี้ไปเพื่ออะไร เราโฟกัสงานที่เราทำ เราโฟกัสโอกาสที่เรากำลังตั้งใจหามัน สิ่งนี้จะทำให้คุณนั้นประสบความสำเร็จได้นะคะ ถ้าหากว่าคุณอยู่บนความพอดีพอดี อยู่บนความเข้าใจว่าเราทำสิ่งนี้เราทำด้วยความชอบความรัก ในขณะเดียวกัน เราก็ไม่คาดหวังกับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น ขอเพียงแค่เราทำมันด้วยหัวใจ ด้วยความเบาๆสบายๆ ทำด้วยความสุขของตัวเอง และอารมณ์เหล่านี้ล่ะค่ะ ที่จะทำให้งานของคุณนั้นประสบความสำเร็จ จะทำให้โปรเจกต์ใหม่ๆของคุณนั้นได้เกิดขึ้นอย่างแน่นอน และมีวิธีอีกวิธีหนึ่งค่ะ ที่จะทำให้การลงมือทำของคุณนั้นดีมากขึ้น การลงมือทำของคุณนั้นจะช่วยทำให้สิ่งที่คุณปรารถนา และสิ่งที่คุณกำลังมองหานั้นประสบความสำเร็จมากขึ้น คิดให้น้อยลงค่ะ ถ้าหากว่าเราอยากจะทำแล้ว เราเข้าใจอารมณ์ของเราแล้ว เราเข้าใจในทุกอย่างแล้ว เราปรับอารมณ์ของเราได้แล้ว แต่เราคิดให้น้อยลงได้ไหมคะ แล้วลงมือทำให้มากขึ้น ฝันให้น้อยลง แล้วโฟกัสกับการลงมือทำอย่างยิ่ง โดยที่เราไม่ต้องไปสนใจเลยว่ามันจะสำเร็จเมื่อไหร่ มันจะไปได้ไกลแค่ไหน ขออย่างเดียวค่ะว่าเป้าหมายเราต้องชัด แล้วทำโดยที่เราไม่สนว่าสิ่งนั้นจะเกิดอะไรขึ้นกับเรา ทำด้วยหัวใจจากความรักที่เรามี ทำด้วยความสนุก คิดให้น้อยลง ฟุ้งซ่านให้น้อยลง ฝันให้น้อยลง และทำตามแผนที่เราวางเอาไว้ค่ะ สิ่งนี้จะสำเร็จได้ ใครที่มีโปรเจกต์อะไรอยู่ ลงมือทำได้เลยนะคะ แค่คุณมีเป้าหมายที่ชัดเจน และมีการวางแผนการทำงานที่ดี แน่นอนค่ะ ทำด้วยหัวใจ ไม่คาดหวัง มันจะไม่ผิดหวัง แต่เรามีสเต็ป มีการแก้ มีการเรียนรู้ และชัดเจนกับเป้าหมาย ทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ใครมีโปรเจกต์จะทำอะไร ใครอยากจะทำเรื่องอะไร ลองคอมเมนต์บอกนัดหน่อยนะ